หลังจากคลิปที่แล้วครับเรามีโอกาสได้พาบูไปเที่ยวทะเลหัวหินกัน ตอนนั้นรู้สึกว่าบูเนี่ยยังตื่นเต้นกับทะเล หรือว่าจะกลัวน้ำก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นการไปเที่ยวทะเลครั้งแรก ครั้งนี้ครับ เลยลองมาพิสูจน์กันเลยดีกว่า ว่าบลูเนี่ยกลัวน้ำหรือว่าตื่นเต้นกับทะเล วันนี้เรามีภารกิจ ที่เราจะพาเจ้าบู มาว่ายน้ำหลังจากที่ไปทะเลครับ ลองของจริง แล้ว มันไม่กล้า วันนี้ก็เลยลองลงสระดูนะครับ ก็เลยมาที่ Hard Dog Cafe หรือว่า ใจหมาคาเฟ่ครับ เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าปะบูนำดิ ก่อนอื่นเลยผมมาบอกก่อนนะครับว่าประโยชน์ของการพาน้องหมามาว่ายน้ำเนี่ยนอกจากจะคลายร้อน ยังมีประโยชน์อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ ช่วยให้น้องหมาได้เผาผลาญแคลอรี่ครับเพราะว่าการว่ายน้ำ1นาทีเนี่ยเทียบได้กับการวิ่งถึง4นาที และการว่ายน้ำช่วยลดแรงกระแทกจากข้อต่อเส้นเอ็นต่างๆนะครับเพราะว่าถ้าออกกำลังกายด้วยการวิ่งเนี่ยน้องหมาที่มีน้ำหนักตัวมากๆจะทำให้น้ำหนักตัวถูกเทไปที่ข้อต่อ ซึ่งอาจจะทำให้น้องหมาบาดเจ็บได้นะครับ และระบบไหลเวียนหมุนเวียนของเลือดเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยทำให้ผิวหนังและก็เส้นขนมีสุขภาพที่ดีครับ
ไปดิไปได้ ไปไปไปข้างๆไปเถอะไปเถอะขนาดนั้นละไปเถอะ
โอ้
เก่งมาก
เพิ่งเคยได้ยินมันเห่าเนี่ยครับ ปกติไม่เคยเห่าเลย ลงน้ำไหม หนึ่ง สอง ไปเลย หัวหลุดเลย เอาหัวคืนมา คืนนี้ฝันร้ายนะไอ้บู
นี่มันพิษบูนะ
ไม่ให้เลย
ฮะบูลลี่มันฮะ
ลงน้ำเร็ว
อุ้ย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  อุ้ยหยุดตา โก้โก้
เหลี่ยมเดิม
โก้
การว่ายน้ำช่วยฝึกให้น้องหมาไว้ใจคนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าการพาน้องหมามาว่ายน้ำเวลาที่ลงสระไปพร้อมกับคนเนี่ยแน่นอนครับว่าอยู่ตรงนั้นเขาอาจจะรู้สึกถึงอันตรายโดยที่ไม่เคยชินนะครับ ก็จะทำให้น้องหมาเกิดความไม่มั่นใจต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย และการที่ต้องไว้ใจพึ่งพากับคนที่อยู่ในสระ ทำให้น้องหมาเนี่ยรู้สึกว่าไว้ใจคนมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอาการของการเห่าการกัดคน หรือว่าอาการดุจะหายไปหรือว่าจะน้อยลงนั่นเองครับ พี่ครับแล้วถ้าสมมติว่าใครที่จะมาเนี่ยมันต้องมีวัคซีนหรือว่าต้องอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อย่างถ้าอย่างแนะนำก็คืออย่างถ้ามาครั้งแรกเราสมุดวัคซีนมาก็ดีครับ
ครับ อ๋อสมุดวัคซีนมาต้องฉีดกี่เข็มอะไรเงี้ย
ใช่ อย่างจริงๆวัคซีนผมเนี่ยแต่ว่ามันพวกเกี่ยวพวกโรคประจำตัวพวกใช่
อ๋อโรคประจำตัวเผื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้รู้ทันใช่ไหมพี่
อะไรเงี้ย ใช่ ต้องแจ้งนิดนึงแล้วก็อย่างแนะนำว่าสัก4 เดือนขึ้นไปก็ดีครับ
4 เดือนขึ้น
ใช่ วัคซีนครบแล้วครับวัคซีนครบแล้วประมาณ4-5
อืม
เดือนไงใช่ไหม
อ๋อ
มา4 เดือนขึ้นไปก็ยังดี
เออคึกเลยพอมาอย่างนี้เจอเพื่อน
ใช่ แต่ยิ่งแต่มาตั้งแต่เล็กๆก็ดีครับเพราะว่ามันไม่กังวลเหมือนหมาโต
อ๋อถ้าโตแล้วมันจะรู้สึก
ถ้าโตแล้วจะมีความแบบก็เหมือนคนครับจะมีความรู้เรื่องอ่ะรู้เรื่องก็เลยมีความกลัวมีความอะไรอย่างเงี้ยแต่หมาเล็กๆก็จะมึนๆหน่อยมันจะแบบ
อ่า อ๋อ ฝึกง่ายหน่อย
ใช่จะง่ายหน่อย แล้วก็ครั้งแรกก็สำคัญครับ
ครับ
อย่างถ้าประสบการณ์ไม่ดีก็ จะไม่ชอบเลย
อ๋อแสดงว่าต้องแบบ คนที่เป็นหน่อยรู้ว่าเออต้องดูยังไง
อย่างผมก็จะบอกน้องว่า ถ้าครั้งแรกต้องแจ้งนิดนึงอย่างบอกลูกค้าด้วยว่าครั้งแรกจะบอกร้านนิดนึงอย่างเนี้ยพวกน้องเนี่ยครับครั้งแรก
ครับ อ๋อนี่ก็ครั้งแรก
ใช่เราก็ต้องบอกว่าให้ไม่ต้องแบบโอ้โหเอาลงว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค่อยๆไปใช่
อ่าค่อยๆปรับ อืม
แต่บางตัวเจ้าของบอกจัดเลย ลงเลยแบบ burn เลยอะไรเงี้ยบางทีลากกันอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
ครับเหมือนกับลูกเหมือน cardio ครับ
ครับ อืมไอ้นี่ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ
แต่อย่างเงี้ยสบาย อย่างนี้ใช้ของเล่นอย่างเดียว
น่ะหนีเลยพอจะเดินมาหยิบของเล่นหนีเลย
ไม่มีใครเล่นด้วยแล้วไงก็ปล่อยไง นะใช่ไหม แต่นี้สบาย แต่อย่างเงี้ยครับก็
ตัวลอย
เราไม่ต้องไปบังคับเขาอย่างโยนไปเขาจะรู้ตัวเองถ้าเขาไม่ไหวเขาก็ไม่เก็บเขาก็กลับมาก่อน
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเราไปจับจับจับเขาเดี๋ยวเขาหน้าสั้นครับบางทีเราไม่รู้ว่าที่ผมบอกว่า
ครับ
ระบบหายใจเขาเป็นยังไงหลอดลมเราบางทีเราก็ไม่ได้เช็คมาแบบ อย่างบางตัวเหมือนคนนะลูกค้า เราเหมือนอยู่ดีเราเป็นเราก็ไม่รู้ตัวเราไม่ตรวจสุขภาพตลอดอะไรเงี้ย บางตัวเพราะ
มันอาจจะช็อกอยู่ดีก็ช็อกไปอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่โรคประจำตัวพวกนี้ก็จะเป็นระบบหายใจ
อืมพวกหมาหน้าสั้น
แล้วก็ผิวหนั
อืม
งนี่ตัวดีเลยเป็นเนี่ย
น้องหมามีความสุขแบบนี้ต้องมีความสุขจากภายในออกมาภายนอกนะครับให้เปลี่ยนบรรยากาศได้มาเจอกับเพื่อนๆตัวอื่นๆกันบ้าง โอ้ยโอ้ยลื่น <laughs> เบรกไม่อยู่ <laughs> วิ่งชนกระจกที่บ้านประจำเลยครับอย่างเงี้ย บูมาบ๊ายบายก่อน ฝากติดตามการว่ายน้ำของผมด้วยนะครับบ๊ายบาย แค่นี้เหรอ ฮะ เดี๋ยวหมาเจ้าถิ่นวิ่งมาอุ้มไว้ดีกว่า อ่ะบูปะ ขับเองนะ คุณผู้ชม เหยียบมั่วซั่วไปหมดแล้วครับ ฮะ ฮะ ฮะ